สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานมีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมกันแล้วเชื่อว่าตอนนี้คอหวยหลายท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะมาแล้วเลขมนต์สิทธิ์คำสร้อยล้วงไหปิงปองวัดหัวลำโพงสำหรับนักร้องลูกทุ่งสายมูชื่อดัง ที่ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจนักเสี่ยงโชคสำหรับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยที่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยได้โพสต์คลิปขณะล้วงไหลูกปิงปองจับเลขเด็ดหลังไปทำบุญที่วัดหัวลำโพงโดยเลขปิงปองที่คุณมนต์สิทธิ์จับได้นั้นคือเลข สองสอง และ หนึ่งห้าศูนย์ สองสอง และ หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สาธุกันเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์วันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ